สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ เมื่อนี้พ่อเฮงกะ พาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ผมจะพามาตามแนวทางของพ่อนำโชคนะครับ ออกไปข้างนอกบ่ได้ครับ อยากไล่เสียงรถ พ่อเฮงก็เลยอยู่ในห้องในบ้าน เบิ่งภาพบรรยากาศโอ้ตาพุ่นเขาเจ้าตัดอ้อยแล้วตัวนี่นะ ตัดแล้วเป็นแปลงนะครับ อ้อยบ่ได้จุดใบคือเก่านะครับบ่ได้เผาใบคือเก่า สอใบ ตีกาบ แล้วเป็นแปลงเป็นแปลงสัวสิแล้ว นะครับ เนี่ยเกษตรกร บ้านพ่อเฮงนี่ก็ อยู่ติด ป่าอ้อยอยู่ติดป่า ติดไร่ติดนา ทางนี้ก็ป่าอ้อยแล้วครับเนี่ย อ้อยน้อยเพิ่นกำลังปลูก กำลังเกิด ได้ 2-3 เดือนแล้วครับเนี่ย เพิ่นปลูกตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายน อากาศเย็นนะครับ แม่นสิแดดร้อนก็เย็นเพราะว่ามันโล่งนะครับโล่ง ลมพัด พี่น้องท่านผู้ชมไปว่าเอ้าหม้องนี้คือเป็นป่าอ้อยเหาะคือบ่ตัดออกพ่อใหญ่เฮง ตัดบ่ได้นะครับตอนกลางคืนนี่ หมามานอนนี่นะครับเนี่ยตอนกลางเว้นก็มานอนเห็นบ่ครับ หม้องนี้มันสิเป็น เดินเป็นแปลนนี่คือบ่องเพิ่นมานอนนะครับเพิ่นมานอนอยู่ทางนี้ นี่ ตอนนี้เป็นบ่รู้ว่าไปไส คันเพิ่นมานอนทางนี้ก็คือเฝ้าบ้านฝั่งด้านหลังนะครับ ตัวนึงก็สิอยู่ทางหน้าตัวนึงก็สิมาอยู่ทางหลัง พอเห็นก็เลยต้องเหลือตรงนี้ไว้นะครับ ให้เพิ่นมีห่มอยู่ ยามคืนเพิ่นก็สิมานอนอยู่ห่มนี้นะครับพอบังลมให้เพิ่น คันบ่มีป่าธรรมชาติจังซี่เพิ่นก็สิบ่ใครอยู่ครับ ช่วงแดดร้อน มีห่มนี่เพิ่นก็สิมาอยู่นี่ พอเห็นก็สิคอยเอา น้ำนะครับ มาหดตรงนี้ไว้ให้เป็นดินชื้นๆซุ่มๆ ก็สิได้เย็นไปตลอดนะครับเอาเว้าไปเว้ามาบัดเลยไปไกลแล้วนะครับ พอเห็นกับว่าสิให้พี่น้องท่านผู้ชมนะครับผม ได้ตามแนวทางของพ่อนำโชค ซึ่งพ่อเฮง ก็ได้ สัมภาษณ์เพิ่นไปแล้ว แต่ ในคลิปนี้นะครับพ่อเฮงก็สิมาอธิบาย มาเว้า เกี่ยวกับแนวทางของเพิ่นให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะครับ คลิปนี้นะครับเพิ่นให้มาแต่บนอย่างเดียว ให้บนมาอย่างเดียว งวดที่ผ่านมา ของเพิ่นนี่เขาตัวเด่นนะครับเขาตัวเด่นทั้ง7ทั้ง9นะครับตัวเด่นตัววิ่งของเพิ่น คันแม่นมา3ตัวก็คือสิเข้า3ตัวอยู่ สำหรับแนวทางของเพิ่น มื้อนี้เสร็จสายจักหน่อยพอเฮงก็สิไปธุระก็ต้องฟ้าวเฮ็ดคลิป นะครับ เพราะว่าช่วง ใกล้ๆเที่ยงพอเฮงสิบ่ค่อยว่าง ก็เลยมาถ่ายทำตรงนี้ก่อนอธิบายไปนำนะครับสิได้รวดเร็ว คันรอสัมภาษณ์ เพิ่นก็สิ เสียเพิ่นสิว่างโทมกันนะครับ แต่ว่าแนวทางเพิ่นให้มาแล้วนะครับนี่สำหรับแนวทาง ของพ่อนำโชคนะครับพ่อนำโชคงวดนี้ งวด1 กุมภาพันธ์69นะครับ ตัวเลขสีลายพอเฮงวางทับใส่กัน เพิ่นให้เด่น3กับ4นะครับเด้อเน้นที่3จะมี จับขึ้นมานะครับ จับคู่ขึ้นมาจะมี48 37 49 38คะแมนพอเฮงเขียนใหม่ก็คงสิดีเนาะครับเนาะ เป็น37 38 48 49สิเนาะครับเนาะ สิได้บ่งงครับ แต่นี่ พี่น้อง FC คงสิบ่งงหรอก นะครับ3ตัวนี่589แล้วก็738ครับ เป็นแนวทางนะครับ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อแนวทางของพ่อนำโชค เบิ่งภาพบรรยากาศด้านหลังบ้านไปนำ ปกติเพิ่นก็สิมางวดละ2คลิปนะครับคือ มาคลิปแรกแล้วก็มาคลิป โค้งสุดท้ายนะครับแนวทางของเพิ่น พี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเด้อครับใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าแนวทางแต่ละ ครั้งนะครับ เพิ่นก็ เฮ็ด สูตรคำนวณออกมานี่บ่ต่ำกว่า 3-4 สูตรอย่างน้อย แล้วเพิ่นก็ค่อยรวบรวม เอาแนวทาง ที่เด็ดๆนะครับที่ว่าชนกันหลาย นะครับชนทางออกแต่ว่าเพิ่นบ่มีเลขดับให้นะครับ เอาโตโตออกเพิ่นว่าเอาตาโตออก ตัวออกสิเป็นตัวใด เพิ่นค้นหาตัวนั้นนะครับเพิ่นค้นหาตัวที่ออก ตัวสีดับนี่บ่มีนะครับเพิ่นว่าบ่มีตัวดับดอกมีแต่ตัวสีออก นะครับ พี่น้องท่านผู้ชมก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ก็ให้ไว้เป็นแนวทางครับ ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจ แบบนี้นะครับ อันนี้บนนะครับเด้อ บนอย่างเดียว3ตัวนี่589กับ738นะครับ เน้นซ้ำๆกันมาสั่นเพิ่นว่า ให้ไว้เป็นแนวทางครับผม พ่อนำโชคงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 69นะครับ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ ขึ้นอยู่กับความเชื่อ นะครับบางครั้งกับความเชื่อกับ พาเฮาโชคดี บางครั้งกับบ่โชคดี แนวทางก็คือแนวทางนะครับไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนมาตัวไหน ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับทั้งช่องเลยเด้อพี่น้องครับผม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่พ่อเฮงได้อัปโหลดคลิป แนวทางลงไป ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ชม อยู่ดีไม่แห้งให้โซกๆกันมันให้ร่ำๆรวยๆครับ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ